บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อมรินทราธิราชเป็นจอมเทพผู้ยิ่งใหญ่ มองโลกมนุษย์อยู่ ท่านรู้ท่านเห็น ใครทำดีใครทำชั่ว คนทำดีท่านจะมอบของรางวัล จะให้โชคให้ลาภ แต่ถ้าใครทำชั่ว ก็ตอบสนองให้กับความชั่วกับคนเหล่านั้น นี่คือจอมเทพแห่งสรวงสวรรค์ ขณะนี้ ท่านกำลังเห็นในกายมหากำกำลังทนทุกข์ทรมาน เพราะเนื่องจากมีกรรมมาแต่ชาติปางก่อน มาชาตินี้เขาจึงใช้หนี้กรรม เพราะฉะนั้น พระอินทร์ท่านจะช่วยยังไงพี่น้องติดตามดูต่อครับ เมื่อครั้งนั้นร้อนไปถึงไกรลาสสะเทือนอาดิสโร นี่คือท้าวโกสินทร์ แลลงสู่ชมพูพานนี่คือวิมานของพระอินทร์ รู้ถึงถิ่นของมนุษย์นี่คือจุดสำคัญ เพราะเจ้ากายมหากำเมื่อก่อนมันทำชั่ว เอาของสกปรกมาลูบตัวองค์พระอรหันต์ มันทำลายพระพุทธรูปนั้นพอทั้งวันกำเนิด ที่ได้เกิดกายมา มาตอนนี้มีศีลธรรม เพราะเธอมีการกุศลลูกนะ มาตอนนี้มีศีลท่านก็สร้างการกุศลมันสร้างพ้นเอาไว้ ในพระศาสนา จึงร้อนถึงเทวันในชั้นฟ้าหวังให้เทพธิดา ลงไปไว้ นี่ลูก เจ้าสร้อยเวหา พ่อเองเนี่ยเป็นเทพแห่งสวงสวรรค์พอรู้พอเห็น การเป็นอยู่ของมนุษย์ทุกชนชั้น ใครทำดีพ่อก็ให้โชคให้ลาภ ใครทำชั่วก็ปล่อยก็ไปตามกรรม ถือว่าผลกรรมนั้นต้องสนองเขาสักวันหนึ่ง นะ โดยเฉพาะพอมองไปบัดนี้เห็นแล้วว่าเจ้ากายมหากำ ซึ่งเป็นโอรสของกษัตริย์นครแก้วไพบูลย์นะลูก เขาเคยสร้างกรรมทำบาปมาแต่ชาติปางก่อนนุ่นนะ เขาเคยเอาของสกปรกไปลูบตัวองค์พระพุทธรูป ไม่ว่าจะเป็นพระในโบสถ์ ไม่ว่าจะเป็นพระในโรงธรรมศาลา เขาเอาของสกปรกไปเล่นไปลูบ เกิดมาชาตินี้ก็มีกรรมรูปร่างขี้ริ้วขี้เร นะหน้าตาดูไม่ได้ ร่างกายเปื่อยพัง ก็เพราะเวรกรรมนี้แหละลูกที่เขาได้ทำเอาไว้ วันนี้พอดีใจที่สุด ได้เห็นโกจ้อง ได้เห็นคุณอนุชิตสกุลอมร เขาทำความดีเขากำลังทำ เพื่อให้ชาวพุทธทุกคนได้เอาพระพุทธรูปไปนับถือ เขาต้องการให้คนเป็นคนดีมีศีลธรรม มีคุณธรรม นะ เกิดชาติหน้าเขาจะได้เป็นคนร่ำคนรวยเขาจะได้เป็นคนดีขึ้นมาอีกเพราะว่าเขาทำดีนี่ นะเทวดาฟ้าดินก็เห็น เพราะฉะนั้นเจ้าจงไปช่วยเจ้ากายมหากำสิลูก ในฐานะเขาเป็นคนดีแล้วตอนนี้ เขาถือศีลห้าแล้ว เขาสั่งสอนมนุษย์เขาสั่งสอนโจร ให้คนทำดีมีคุณธรรมถือความสัตย์ไม่เบียดเบียนทำลายซึ่งกันและกัน ไม่ก่อกรรมทำเวรกันแล้ว อ๋อเขาเป็นคนขี้ริ้วขี้เรใช่ลูก แล้วเจ๊หนูทำยังไงอ่ะ หนูทำให้เขาหล่อขึ้นมาสิ ทำยังไงอ่ะพ่อ ก็เอาดาบกายสิทธิ์เล่มนี้ลูกนะ ไปผ่าอก ไปผ่าอกในกายมหากำแล้วก็ไม่ตายเหรอพ่อ ไม่ตายลูก เพราะการที่ผ่าเราผ่าเพียงส่วนนอก เขาเรียกว่าเพียงแต่เสื้อกรอบของสกปรกนั่นลูก ในเมื่อเสื้อนั้น นะทะลุปรุโปร่งหรือว่าฉีกขาด แล้วรูปร่างที่หล่อที่สุดอยู่ภายในเปรียบประดุจดังเนื้อทองเนื้อ10ลูก หน้าตาหล่อเหลา ออกมาเป็นคนหล่อ อ๋อ ในเมื่อหนูผ่าอกหมายความว่าเนื้อฉีกขาดออกมาแล้วจะเป็นมนุษย์รูปหล่อออกมาจาก คนตัวร่างคีริวิเรนั้นใช่ เป็นคนหล่อที่สุดหล่อที่สุด แต่ถ้าหากว่าหนูไปช่วยเขาแล้วแม่หนูกลับมาได้ไหม แล้วหนูจะไปไหนอ่ะ หนูจะไปอยู่กับพี่กายมหากรรมด้วยอ๋อรอ อะไรฮะ พูดสองสามคำจะไปอยู่เขาซะแล้ว เป็นเทพธิดาเนี่ยฮะ ไม่ต้องคิดอย่างนั้นไม่ได้หรอก แต่ว่าหนูรักเขาหรอพ่อเพราะเขาเป็นคนดีนี่พ่อเทวดาบอกเป็นคนดีหนูชอบคนดี เออ มึงรักคนดีก็ได้ พ่อจะให้เจ้าไปอยู่กับกายมหากรรม แต่ว่าจะต้องถอนสำมะโนครัวด้วยนะ ถอนสำมะโนครัวที่บนสวรรค์เออ แล้วไปอยู่บ้านใครอะ ไปอยู่บ้านใครก็ได้ไปอยู่ที่เขาคานั่น เลือกเอาเลย ไปอยู่กับอบตคนไหนก็ได้เอาคนหล่อๆนั่นลูก ค่ะ เออ อย่าลืมว่าเวลาเลือกสจเลือกสวหรือว่า เลือกผู้ใหญ่กำนันเนี่ย อย่าลืมว่าบ้านเมืองเขามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยเขาต้องเลือกผู้แทนเลือกผู้นำเราต้องย้ายไปอยู่กับเขาเข้าใจไหม ค่ะ แล้วบอกว่าเธอจะแต่งงานกับกายมหากรรมนะ ค่ะ ไปลงไปได้แล้ว ค่ะ เวลากลับมาอย่าลืมเอาเหรียญหมอนทองมาขวาพ่อสักลูก ค่ะ โชคดีนะ ค่ะ มาซอยแหวกราบลามิชานัก และจากที่วักสวงสวรรค์ชั้นหนึ่งซา องค์อมรินทร์กลับเข้าสู่แทนสยา ซอยแหวสืบตามพระกุมาร เลื่อนลอยคลอยไปนี่กลางพิภพ เราตามตัวจบยังไม่พบกลางไพศาล ทุกแนวแถวทางกลางดนดานตั้งซาครานซอยแหว ตอนที่ตามหาใจ พอตั้งซาครานซอยแหว แล้วผมนำท่านมาพบกับสถานที่ภูเขาภารตะ ภูเขาภารตะ ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ นั่นคือปู่เจ้าเฝ้าถ้ำนะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่นั่น เช่นกันครับพี่น้อง ป่าเขาลำเนาไพร ต้นไม้ใหญ่ๆ ภูเขาใหญ่ๆ อาทิเช่นที่นี่นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่นะ พี่น้องอย่ามองข้าม อย่าเพิ่งดูถูกนะ ขึ้นไปกราบไหว้บูชาซะ มันจะเป็นสิริมงคลกับตัวเรา ที่ภูเขาภารตะก็เช่นกัน มีปู่เจ้าเฝ้าเขา ท่านได้สร้างสถานที่ท่องเที่ยว มีที่ตากอากาศนะ มีเรือนใหญ่ๆ มีสถานที่น้ำตก มีสถานที่ตากอากาศ มีบังกะโลหลายหลัง แต่ไม่มีใครเคยมาท่องเที่ยว เพราะไม่มีเคยได้ไปผ่านไปมา เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าสร้อยสิน ซึ่งเป็นหลานของท่านปู่เจ้า มีหน้าที่ไปโฆษณาให้ประชาชนได้มาพักผ่อน แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับหล่อนในอนาคตข้างหน้า ติดตามดูครับท่าน ขอกราบลาปู่เจ้า วันนี้สาวจะไป กราบลาปู่เจ้า วันนี้สาวจะไปนะพ่อนะ เข้าสู่ในเชิงจิมมี่มาวัน ไปโฆษณาให้ชาวโลกาทั้งหมดได้ปรากฏสะเทือนไพรตลอดในสวรรค์ ว่าสถานที่นี้คือท่องเที่ยวที่สำคัญ แต่คนนั้นไม่รู้จักว่าที่พักอย่างไร หวัดดีครับพ่อปู่เจ้า หวัดดีลูกอีสร้อยสิน พ่อได้สร้างสถานที่พักผ่อน สถานที่ตากอากาศ สร้างบังกะโลไว้หลายหลังลูกเอ้ย ที่ตรงนี้มันสบายดอก มีที่พัก มีที่อาศัย มีที่ตากอากาศ มีหาดทราย ชายทะเลสาบสะอาดราบรื่น ถ้าหากว่าบนภูเขานี้มองไปรอบๆ จะเห็นทุกสารทิศว่ามีสวนดอกไม้เป็นพันๆ ไร่งดงามตระการตา แต่ว่าตอนนี้ใครไม่เคยมาพักผ่อน เพราะไม่มีคนมารู้จัก ไม่เคยมีคนมาพักลูกเออ
ค่ะ
แล้ววันนี้มึงคิดพรือลูก อีสร้อยสินมาหาพ่อนี้
หนูจะไปโฆษณาค่ะ ให้พี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวพักผ่อนกัน
อ๋อ ไปโฆษณาให้ชาวบ้านเขารู้ว่าสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ท่องเที่ยว แล้วเขาเหล่านั้นจะได้มาพักใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วมึงอีเก็บเขาคืนเท่าใดอะลูก โดยเฉพาะพวกหรั่งนี่มันต้องมากันมากลูกเอ้ย เพราะชายทะเล
ตอนแรกๆ หนูไม่เก็บค่ะพ่อ พักผ่อนฟรี อาหารกินฟรี แต่พอนานๆ หนูค่อยเก็บเองค่ะ
เออ นั่นแหละมันเรียกว่ามึงมีสติปัญญานะ แต่พันพรืออย่าให้กูขาดทุนลูกนะ กูจำนำนามาดูมาสร้าง
ค่ะ
กลับไปแล้วลูก ไปโฆษณาให้ชาวบ้านเขาได้รู้และได้มาพัก ไปลูกนะ สร้อยสิน โชคดี
ค่ะ
เลยพรากจากภูเจ้าสมิงไพร เข้าสู่ในแนวป่าพนาสาร ชมวิวทิวทางกลางดงดาน พบกุมารสี่นาย พร้อมด้วยไพร่ประชา อ๋อ
หวัดดีค่ะ
หวัดดีน้องเออ ชื่อไรไปไหนอะน้อง
เดี๋ยวค่ะ น้องบอกเองค่ะ
งอไม่รู้จักทักหาด้วยมารยาทพี่นะ ไม่รู้จักทักหาด้วยมารยาท เป็นโอกาสถามไถ่ว่าคุณจะไปไหนนะ
สวัสดีค่ะ ไปไหนมาจากไหนอะคุณ หืม
พี่เองชื่อกายมหากำน้องเออ พร้อมนายเหนื่อย นายนุ้ย นายเท่ง พวกเรามาต้องการจะมาเที่ยวสืบหาราชสีห์ เพื่อต้องการจะขอน้ำนมราชสีห์ไปให้พี่ได้ดื่มได้กิน เพราะว่าพี่ชายของพี่กำลังป่วยหนักน้องเออ น้องชื่อไรมาแต่ไหนอะน้อง เห็นเดินคนเดียวในป่าในดง
ไม่ขี้ขลาดคนบ้ามั่งอะน้อง คนเมาก็อย่างนั้น <laughs> น้องไม่กลัวหรอกค่ะ
ไม่กลัว
ค่ะ
ห้ามพี่ แต่ว่ามาพอไปทำ มาพอไปไข่ดำเรา <laughs> กับน้องกายมหากำแหละไข่ดำ
จริงเอ็มร้อยตายโหงได้ยิงจานเฮ็ดกูแหลม แต่ว่าเจ้านี่มันทำไม่เป็นนี่กูซ่า
เฮ้ย ว่าดอยังไม่รู้ มันเริ่มมืดตากูคลำดอเท่านี้ที อ๋อ ใช่ พิสูจน์แล้วมันยังไม่ยัง เพราะไม่อ้อในทำไรเคยนี่ ไม่ยุ่งเคยนี่ แล้วเธอชื่ออะไรมาแต่ไหน จะไปไหนอะน้อง
ฉันมาโฆษณาให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่า สถานที่บนภูเขาภารตะเป็นสถานที่ตากอากาศอันดับ 1 ของโลกค่ะ น้องเป็นผู้จัดการดูแลค่ะ อยากจะชวนพวกคุณไปพักผ่อนกัน แล้วพวกคุณได้ไปบอกกันต่อๆ ไป ให้พี่น้องประชาชนมาพักผ่อนกันได้มาก ถึงภูเขาภารตะไปทางไหนอะน้อง ทางนี้ค่ะ ทางไหนคะ ทางไหนนี่ ทางนี้ค่ะ ทางที่สูงๆ นี้ค่ะ
ที่มันยอดมันเป็นจุดๆ กลมๆ มือแต่ว่าลูกหนู
ค่ะ
ที่ข้างโคนเขามันพองๆ นั้น
ค่ะ
แต่ถึงเวลาตกมันเสียไอเนย อ๋อ <laughs> ไม่ใช่เขาแล้ว ไปเดือนหนุ่มแล้ว ถามบ้าๆ ไม่รู้เรื่อง ถึงอันนี้น้องเป็นผู้จัดการดูแลน้อง
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าพวกเราจะไปพักผ่อน วันนี้น้องเก็บไหมอะ
ไม่เก็บค่ะ
อ๋อ ไม่เก็บ ไม่เก็บค่าพักผ่อน
ค่ะ
แล้วถึงอาหารการกินนะ
บริการฟรีเลยค่ะ ถ้าพันนั้นไปเว้อ
โอ้ เห็นไหม บอกว่ากินฟรีไปเว้อวะ ทำได้แดกเปล่าๆ ไอ้จัดนี้ ไม่ได้พี่เออ น้องขอร้องพี่ทั้งสามอย่าคิดสนุกนะ เพราะว่าเรามานี่มาต้องการจะหาน้ำนมราชสีห์ไปช่วยเหลือพี่ชายที่กำลังป่วยหนัก พันนี้แต่น้องนะ น้องสร้อยสิน พี่บอกน้องตรงๆ ว่าพี่ไม่มีเวลาจะได้ไปกับน้องดอก เพราะว่าพี่ต้องการจะสืบหาราชสีห์
ที่บนภูเขาภารตะก็มีราชสีห์ด้วยค่ะ
อ๋อ มีเหมือนกันนะน้อง
ค่ะ
อ๋อ มีมากไหมน้อง
มีมากค่ะ ถ้าหากว่าคุณมีความสามารถ คงจะจับได้แล้วเอาน้ำนมได้ค่ะ
อ๋อ แต่ไม่รู้ทำพรือนะ
มันทำบ่วงคล้องนี่
คล้องกันไปเลย
คล้องกับได้ได้
อ๋อ
เฮ้ย ว่าพันนี้ก็ได้ อย่างนุ่นทำก็ได้กับติดกับก้านพร้าว ไอ้นั้นสำหรับแมงวันไอ้เปรตเด้อ ไม่ได้เรื่องได้ราวกูเลย ตายโหงไหม
อ๋อ ถ้าหากว่ามีราชสีห์จริงๆ พี่ชายจะเข้าไปกับน้องสร้อยสินด้วยนะ แต่ว่าน้องต้องบอกให้พี่นะ ว่าที่อยู่ราชสีห์ตรงไหน
ค่ะ น้องจะบอกให้เองค่ะ ไปพักผ่อนให้หลายคืนนะพี่นะ
ให้ได้น้ำนมราชสีห์น้อง ต่อพี่มา ต่อพี่จะจากน้อง
ค่ะ งั้นตามฉันมาเถอะ
น้องรู้สึกดีใจในตอนนี้ และจะพาชายคนดีไปที่สถาน มาถึงเขาภารตะตอนนี้เวลาไม่นาน เราเชิญท่านมองดูอยู่ตรงใด บังกะโลหลายหลัง หน่อตั้งตระหง่านพี่นะ บังกะโลหลายหลังตั้งตระหง่าน แล้วแต่ท่านจะพักผ่อน พี่จะนอนหลังไหน จะละบนภูเขามองดูมองทั่วไป ทิดน้อยใหญ่จะเห็นได้ ประกายตา
สบายใจไหมพี่
สบายใจจังน้องเอ้ย แลถ้าพี่เท่ง พี่นุ้ย พี่เหนื่อย บนภูเขาภารตะนี่จะงามจริงๆ มีสถานที่พักผ่อนหย่อนกำลัง แล้วก็มีบังกะโล แม่เอ้ย น่าพักผ่อน น่านอนตากอากาศ
ไอ้ยะ ห้องแอร์ทั้งหลายห้อง แต่ห้อง แล้วถึงนี้กินข้าวไหนกันล่ะ
สักเดี๋ยวเถอะค่ะน้อง ให้คนใช้จัดการให้นะ มีกุ๊กทำอาหารเรียบร้อย
ไอ้ยะ
อาหารจะเอาอะไรบอกมานะ พี่กายมหากำจะทานอะไรเหรอพี่ ได้ทั้งเพสำหรับพี่น้องเอ้ย พี่ไม่เลือก อาหารไทยจีนฝรั่งพี่กินได้เพ
แล้วคุณเนยกินอะไรอะพี่ เอาราดหน้าสองชาม ราดหลังห้าชาม